หวานไม่มีตัวเติม
อ่ะหมดแรงกับเรียนกันหรอกเลยธรรมดาเอออยากฟื้นอยากฟื้น นกนก เล่นดีวันนี้เราเล่นดีนายดูก็ดี เออใช่ใช่
ตอนนี้มันยังอยู่ที่เบาหวานเบาหวานว่ายังไงลูกนี้ส่งให้กับยาหุดดาจับบอลลั่นไป ตอนนี้มันยังอยู่ที่เจ็ดศูนย์อีกครั้งเจ็ดศูนย์ว่ายังไงลูกนี้ซัดไป
โอ้โห
เอาหน้าประตูไม่ใช้มืออีกแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้
เฮมันโก้เฮมันโก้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 ตีเสมอกลับมาได้กับบังฮัมดัน ตอนนี้มันยังอยู่ที่เจ็ดศูนย์อีกครั้ง เจ็ดศูนย์ว่ายังไงลูกนี้ ออกไป
ไอ้เพื่อได้รักเมินรักนั่นแหละเนาะ
ตอนนี้เจ็ดศูนย์จะได้เตะมุมลูกนี้ว่ายังไงลูกเดียวไปลูกนี้
ไปเลยไปเลยไปเลยพาไปเลยหุ่น
ว่ายังไงบังวุฒิ
ยิงหุ่น
ไม่มีตัวเติม
ไป
ตอนนี้มันยังอยู่ที่เจ็ดศูนย์อีกครั้ง เจ็ดศูนย์ว่ายังไงลูกนี้ บังเบน
อ้าววันเดวันเด
ตอนนี้มันยังอยู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ว่ายังไงลูกนี้กระชากลากเลื้อยไป
พูดวันแรกเลยวะ
ไงลูกนี้เบอร์สามสิบสี่โอ้โดน บังเบนสกัดไปได้ ว่ายังไงลูกนี้ เมื่อวานกำลังยิกอยู่ลูกนี้เบอร์สามสิบสี่ว่ายังไงจะยิงเองหรือไม่ยิง
ไปหุ่นไป
สวยสวย
ลูกนี้
ไปสวย
ไปเลยไปเลย
ยิง
โอ้
ว้าวว้าวว้าวลูกโทษลูกโทษ ลูกโทษลูกโทษ ลูกโทษลูกโทษ
โอ้ ได้จุดโทษอีกครั้งนะ
ตั้งบอลดีๆบอล
อ๋อ
ว่ายังไงลูกนี้บังออนดันจะสังหารหรือไม่ ว่ายังไง
สวย
ซัดไปติดบล็อก
เออ
เสมอกันครับคู่นี้เสมอ